คน นี่พิเศษที่สุดจะเริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากใครก่อนดี
อยากเริ่มจากใครก่อนครับ
ฮะ
เริ่มจากผมก่อน
มาเลยเป็นพีชก่อนนะ
ปอนจะเป็นพีชนะฮะ แล้วอวยพรปีใหม่เชิญครับ
ครับผมก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ความสำเร็จนะครับผมก็ใครที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในการทำงานก็ขอให้ผ่านพ้นความโหดร้ายในการทำงานไปให้ได้นะครับผมก็ขอให้ปีหน้าเจอคนที่ดีนะครับผมเจอคนที่ร่ำรวยมากๆนะครับผมเหมือนคุณทีนะครับ
โอเค นะครับโอ้น่ารักมากแหมขอให้เจอคนที่รวยมากๆด้วยนะครับอ่ะมา Phuwin ครับ มาเชิญนะฮะ
เนี่ยน่ะเหรอผู้ที่ได้ไปต่อในปี 2026 ขอให้ทุกท่าน ได้สิ่งที่ตัวเองสมปรารถนา ขอบพระคุณทุกอย่างมาก ที่มาเจอหน้าฉันในวันนี้ เข้าใจ ว่าการเจอหน้าฉันเนี่ยมันมีมูลค่ามากมาย แต่อย่างน้อยที่สุด เธอก็ควรจะรู้สึกดี ที่เราได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย ของพุทธศักราช 2568
ใจเย็นนะใจเย็นก่อน
จงกลับไปและนอนฝันดีนะ เจอกันใน 69 นะ คนดื้อ
ว้าวปอน Phuwin โอ้โหเฮ้ยเก่งอ่ะ Phuwin สุดยอด นี่ เพิ่มพูนภูมิใจในตัวพ่อๆไหมภูมิใจไหมภูมิใจไหมภูมิใจเพิ่มพูนภูมิใจมากทั้งสองคนเก่งมากๆเลยทั้งขั้นตอนทั้งพ่อๆด้วยโอ้ภูมิใจภูมิใจสวมกอดสวมกอดโอ้โหน่ารักมากเอาล่ะเพราะฉะนั้นครับ
กอดถึงแม้แขนจะไม่ถึง
<laughs> ทิ้งท้ายจะนิดหนึ่งฮะฝากผลงานกันหน่อยนะครับฝากผลงานกันหน่อยฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งซีรีส์แล้วก็ผลงานในปีหน้าจะได้ติดตามอะไรบ้างครับเชิญเลยฮะ
ครับผมก็สำหรับวันเสาร์นี้เนาะอีก 2 วันก็จะมีสติหน่อยคุณธี EP 7 แล้ว เราเดินทางมาเหลือแค่ 4 EP สุดท้ายแล้วครับผมยังไงก็
ครับผม
ฝากด้วยเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความสุขแล้วก็ enjoy สำหรับซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ
ครับผมและนอกจากอีก 4 EP ที่เหลือนะครับผมเรายังเหลือ EP สุดท้ายนะครับมาเจอกันนะครับผมในวันเสาร์ที่ 17 นะครับเป็น fan party นะครับผมแล้วก็after party ในวันที่ 18 นะครับผมดังนั้นมาเจอกันได้นะครับ
นี่
เจอกันครับ
ซึ่ง
นะฮะ
นอกจากนี้เราสองคนก็ยังมี Riser คอนเสิร์ตอีกด้วย นะครับผมแล้วก็มีงานอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมก็ ขอให้โบนัสทุกคนเยอะๆนะ
ร่ำรวยร่ำรวย
น่ารักมากแต่ Riser คอนเสิร์ตตอนนี้ก็เริ่มเดินสายโปรโมทแล้วเนาะ
ครับผมก็เหลือวันแรกครับผมเหลือวันศุกร์ครับยังเหลือวันอยู่ก็มาเจอกันได้นะครับผม
ใช่ไหมฮะ นี่เขาคือติดตามตลอดนะ Phuwin เนี่ยเป็นคน